ผมมีมุมมองหรือมี philosophy เนาะว่ามันไม่ใช่แบบ work hard play hard ไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้เราทำงานเต็มที่ปีหน้าเดือนหน้าผมไปเที่ยวญี่ปุ่นละ คิดว่างานคือชีวิตคุณ และการเล่นก็คือชีวิตคุณเหมือนกันสองอย่างเนี่ยควรควรไปด้วยกันให้ได้ ก็เลยมีนโยบายที่บริษัทที่ว่าเอ้ยเข้าออกงานอย่างเงี้ยเข้าออกกี่โมงก็ได้ แล้วแต่แต่พยายามอยู่ให้ครบ ใช้คำว่าเคารพเพื่อนร่วมงาน วันหยุดหยุดกี่วันก็ได้แล้วแต่คุณเลย แต่ขอให้งานเสร็จ คืออยากทำให้ฌั๊วกรุ๊ปอ่ะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ว่าคนรุ่นใหม่ในในภาคเหนือหรือในเชียงใหม่อ่ะเขาอยากแห่มาสมัครทำไมเราไม่มีบริษัทในเชียงใหม่ที่แบบทำให้คนรุ่นใหม่มันตื่นเต้นอยากมาทำงาน ผมก็อยากให้เชียงใหม่อ่ะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ว่า คนรุ่นใหม่สนใจ หรือว่ามันดังสำหรับคนคนรุ่นใหม่
เชียงใหม่เมืองปราบเซียน เรียนรู้กลเม็ดเคล็ดไม่ลับของแวดวงนักธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเชียงใหม่เมืองปราบเซียนนะคะ รายการที่จะพาทุกคนเข้ามาสู่แวดวงการทำธุรกิจในเชียงใหม่ผ่านบทสัมภาษณ์สนุกๆกันค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญคนแรกของแพนนะคะ ก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็เคยแชร์แนวคิดในการทำธุรกิจด้วยกันมาอยู่นะคะ ขอแนะนำให้รู้จักน้องอิงค่ะ
สวัสดีครับพี่แพรสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ขออิงช่วยแนะนำตัว แล้วก็แนะนำธุรกิจที่อิงทำอยู่ให้หน่อย
ได้ครับก็ตอนนี้อิงเนาะเป็นกรรมการผู้บริหารบริษัทฌั๊วกรุ๊ปจำกัด
อืม
ทำเกี่ยวกับอบแห้งผลไม้อบแห้งเน้นไปที่มะม่วงอบแห้งครับตัวแรกแล้วก็ผลไม้แปรรูปก็คือเอาลำไยมาทำเป็นเจลต่างๆเพื่อเป็นอาหารเสริมแล้วก็เครื่องดื่มจากผลไม้เหมือนกันครับผมใช้คำว่ามีต้นทุนจากที่บ้านที่ว่าบ้านอ่ะเป็นโรงงานผลิตอยู่แล้วค้าส่งพวกลำไยอบแห้งที่มีกำลังการผลิตมากกว่า
อืม อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันต่อปีส่งไปที่จีนส่งไปที่ประเทศฮ่องกงไต้หวันอย่างเงี้ยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันตันต่อปี
ใช่เยอะอยู่นะผมคิดว่านะ
เป็นกี่รถแบบใหญ่
โอ้กี่ตู้อ่ะตู้หนึ่งมันได้ยี่สิบเจ็ดตัน
ๆอืมอันนี้คือกี่หมื่นนะ
ตู้ตู้คันนึงนะหนึ่งหมื่นห้าพันก็ลองหารเอาคือเราเป็นพ่อค้าค้าส่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
มากี่ปีแล้วธุรกิจของที่บ้าน
โอ้ตั้งแต่คุณย่าก็สี่สิบปีได้ครับอิงก็ได้มาคิดว่าเอ้ยทรัพยากรที่บ้านเราอ่ะมีอะไรเราใช้ตรงนั้นอ่ะมาต่อยอดยังไงได้บ้างเพราะไม่งั้นที่ผ่านมาถ้าเราต้องเริ่มไปทำอ่าโปรเจกต์ใหม่ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่มีทรัพยากรอ่ะเราต้องต้องยอมรับเนาะว่าเราก็มีต้นทุนบางส่วนอยู่ เราใช้ต้นทุนตรงนั้นน่ะมาต่อยอดมาสร้างมูลค่าเพิ่มหรือแปรรูปยังไงได้อีกตอนนี้ก็เหมือนมะม่วงอบแห้งเราก็เอาจากที่บ้านที่ค้าส่งเอามาใส่ซองกลายเป็น
อืม
retail กลายเป็นค้าปลีกก็พูดพูดง่ายๆก็คือขยายศักยภาพของการค้าปลีกของที่บ้านภายในตัวเข้าไปครับ
แพรเคยแชร์อะไรหลายๆอย่างกับอิงนะคืออิงอ่ะเป็นคนที่แบบชอบการเรียนรู้อะไรใหม่ๆและอิงอ่ะเป็นคนชอบอ่านหนังสือใช่ปะ
ครับครับ
แล้วก็แบบเกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่ว่าจบมาปุ๊บแล้วเราจะโดดมาสร้างธุรกิจเองได้นะคะเราก็ต้องแบบขวนขวายหาความรู้เองด้วยซึ่งอิงเนี่ยแบบฝึกงานก่อนหน้านี้ก็คือไปฝึกงานหลายที่มากด้วย
ใช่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 ก็ฝึกมาตั้งแต่สมัยเรียนที่อเมริกาเนาะอเมริกา
อืม
มหาลัยที่อิงเรียน North Eastern University เขามีโปรแกรมให้เด็กอะไปฝึกงานหกเป็นเวลาหกเดือน
อืม
หกเดือนเลยก็คือคุณไม่ต้องจ่ายค่าเทอมคุณไม่ต้องจ่ายอะไรคุณไปฝึกงานบรรจุไปเลยมหาลัยก็ช่วยหางานอันนี้ผมทำไปสองรอบรอบแรกทำที่บริษัทชื่อ Wayfair เกี่ยวกับพวก ขายของขายเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์ ก็ตัวเนี้ยผมมีหน้าที่วิเคราะห์แล้วก็ forecast เรื่อง inventory ต่างๆ ว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเราควรสั่งกระเบื้องเพิ่มไหมควรสั่งเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เพิ่มไหมควรสั่งต้นคริสต์มาสมาตุนไว้ช่วงไหนอะไรประมาณนี้
อืม อือฮึ
อันนั้นน่ะก็ได้พวกทักษะเรื่อง Data หรือว่าการวิเคราะห์ Data มาค่อนข้างพอสมควร ตัวที่ สอง ที่อเมริกาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก Finance ครับ ก็จะเป็นดูเรื่องระบบการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ใช่ตัวนั้นก็ทำมา หก เดือน เหมือนกัน แล้วก็อีก ฝึกงานที่หนึ่งก็ที่วงในที่คนไทยอาจจะทราบดีก็คือวงใน LINE MAN นะครับ ก็สมัยนั้นผมมาดูแลเกี่ยวกับ Sales Management ก็คือว่าดูแลบริหารทีมเซลล์ว่าคุณจะทำยังไงให้ทีมเซลล์เนี่ย ทะลุ เค พี ไอ คุณได้หรือบริหารคนยังไงให้ตามคำสั่งจากผู้บริหารประมาณนี้ครับ
อืม
ก็คือทักษะพวกนี้ก็ใช้คำว่าได้หลอมผมจนมาถึงทุกวันนี้ได้
อืม
ครับผม
อยากให้อิงแบบเริ่มเล่านิดนึงว่าแบบธุรกิจที่อิงเริ่มเองอะต่อให้ว่ามันจะมาจาก background เดิมที่เรามีอยู่แต่ว่าทางที่บ้านอะก็คือได้ข่าวว่าไม่ได้ให้เงินสนับสนุนอะไรตรงนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วอิงเริ่มยังไง
ใช่ครับ ก็ถือว่ามีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆเนาะจากที่การไปฝึกงานต่างประเทศมาที่เมืองไทยมา เอาเรากลับมาก็อาจจะมี job กระจุกกระจิกที่เราทำกันใช่ก็ก็มีเงินเก็บส่วนตัวพูดง่ายๆดีกว่า
อืม
พอเราเริ่มแรกอ่ะเราก็เริ่มจากดูว่าที่บ้านมีอะไร เรามีมะม่วง เราใส่ซองได้ไหมจะทำซองทำอะไรก็ต้องดีไซน์ซองสั่งซอง
อือฮึ
จริงๆขบวนการถ้าเราอยากเริ่มธุรกิจอ่ะถ้าเรา ย่อยมันลงมา มันจะมีปัจจัยที่ไม่ได้กว้างอย่างที่คนคิด คุณอยากทำธุรกิจอะไรอ่ะคุณย่อยมันมาเป็นเศษเสี้ยว
อืม
step หนึ่ง step สอง step สามได้ พอเราทำแค่นั้นอ่ะมันก็ทำได้อยู่แล้ว ใช่ ซึ่งผมก็เริ่มจากการที่ว่าเอ้ยมีมะม่วงอ่ะขอมะม่วงมาก่อนทำซองสั่งซองก็เอาเงินเก็บสั่งซองออกแบบปุ๊บพอเอ้ยมะม่วงมาเต็มหลายลังละอ่ะก็เริ่มขายออนไลน์ทำ Shopee Lazada สมัยเนี้ยมันไม่ได้ยากอยู่ละขายของออนไลน์เนาะ
อืม
ผมมองว่าการที่คนคิดว่าผลไม้อบแห้งอ่ะ
อืม
เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวอ่ะมันเป็นแบบมุมมองที่ทุกคนคิดมาตลอดอ่ะ
เออใช
บางครั้งเราต้องแบบเฮ้ย
่
take a step back เราถอยหลังกลับมาก้าวหนึ่งเรามาดูซิว่าเฮ้ยหรือว่าคนที่ไม่ได้กินอ่ะอย่างเช่นคนรุ่นใหม่ เขาไม่ได้ไม่ชอบ เขาแค่ไม่เคยกิน เหมือนผมเอามะม่วงอบแห้งไปที่อเมริกาให้เพื่อนชิมอย่างเงี้ยทั้งต่างชาติทั้งอาหรับทั้งฝรั่งทั้งคนจีนคนอะไรอย่างเงี้ยรุ่นใหม่เขาไม่เคยกินอยู่แล้วแต่พอเขาที่เขาได้ชิมนั่นแหละคำแรกอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยทำไมอร่อยจัง
อืม
เออ
อ๋อก็คือเป็นการทดลอง market
ทดลอง market เลยเราเปิดตลาดใหม่เลยพูดง่ายๆคือเราจับตลาดกลุ่มใหม่เข้าสู่ตลาดกลุ่มเก่า ใช่พอเป็นอย่างเงี้ยช่วงโควิดก็ไม่ได้มีปัญหามากมายอย่างเช่นผมเริ่มผมก็ส่งตัวอย่างหรือว่าง่ายๆก็คือจีบจีบเพื่อนแหละทุกคนที่ทำธุรกิจ
อืม เออเออใช่นี่ก็โดนแบบเหมือนกัน
ทุกคน <laughs> ทุกคนทุกคนทำธุรกิจช่วงแรกอ่ะก็ต้องอ่ะพึ่งพาเพื่อนฝูงหน่อยช่วงแรกซื้อหน่อยนะซื้อหน่อยนะ
เออ
พอคนที่ไม่เคยกินเขาบอกอ่ะช่วยกันซื้อนิดซื้อหน่อยพอชิมปุ๊บติดใจมันก็กลายเป็น returning customer ละเทรนด์ของการ sustainable Sustainability อย่างเงี้ยมันก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเรื่อยๆละใช่ไหมคนก็อยากกินหรือว่าอะไรที่มันดีต่อโลกดีต่อสุขภาพ
อืม
ผลไม้อบแห้งอ่ะก็เป็นหนึ่งใน option ที่คนรุ่นใหม่อาจจะแค่มองไม่เห็น
อืม
ใช่ บางอย่างหลาย ๆ ธุรกิจอ่ะมันมีช่องโหว่ในการเข้าสู่ตลาดได้อีกเยอะ เราแค่ต้องกล้าที่จะเปิดตลาดใหม่ ๆ มองจากมุมมองใหม่ ๆ ครับ
แล้วช่องทางที่อิงทำโอเคเรารู้ละเพื่อนอ่ามีแนวโน้มที่จะชอบแล้วการทำการตลาดกับคนกลุ่มเนี้ย target ที่อิงรู้สึกว่าเออเป็น customer target ของอิงอ่ะอิงทำยังไงที่จะทำการตลาดอะไร
ก็การตลาดอย่างโดยเฉพาะนะครับที่เป็นสิ่งของบริโภค คนมันต้องลองชิม จะไม่ชิมเลยก็ไม่ได้
อืม
คุณจะขายของออนไลน์อย่างเดียวมะมะม่วงอบแห้งอ่ะถ้าคนไม่เคยชิมมันไม่มันมันไม่ซื้อหรอกไม่ไม่ซื้อหรอก
ก็ไม่ได้อยากซื้อ
ก็คือตั้งแต่ แปด เดือนที่เปิดมา ผมก็ได้ออกบูธทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม บูธก็ถือว่าค่อนข้าง
ในแปดเดือน
ใน แปด เดือน
ก็คือออกทุกเดือนเดือนละกี่รอบเนี่ย
โอ้ถ้าหารก็เดือนละเกือบ สาม รอบครับ
เออ
ก็มีทั้งไปถ้าต่างประเทศมีไปเวียดนาม มีไปเกาหลี และมีไปโอมานตะวันออกกลางด้วย
อืม
ใช่ ก็ตรงเนี้ยเราก็ให้ทุกๆคนได้ลองชิมสินค้าของเรา เพราะว่า perspective ของคนที่ชอบผลไม้อบแห้งอ่ะเขาจะซื้อถุงเป็นเบ้าถุงเป็นที่ no brand
อืม
เออแต่ถ้าลูกค้าที่เขาชิมของเราแล้วเขาจำแบรนด์เราได้ เขาก็จะกลับมาหาแบรนด์เราตลอด
รู้สึกไหมว่าพอเราจบมาแล้วมาทำตรงเนี้ยมัน balance ชีวิตยากหรือว่าแบบเอออิง balance ชีวิตยังไงอะไรเงี้ย
ผมมีมุมมองหรือมี philosophy เนาะว่ามันไม่ใช่แบบ work hard play hard ไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้เราทำงานเต็มที่ปีหน้าเดือนหน้าผมไปเที่ยวญี่ปุ่นละหายเลยให้ลูกน้องอยู่กับคนเดียวมันไม่ใช่
อืม
คิดว่างานคือชีวิตคุณและการเล่นก็คือชีวิตคุณเหมือนกันสองอย่างเนี่ยควรควรไปด้วยกันให้ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณแยกแยะเป็นสองอย่างอันนั้นอ่ะคุณจะเครียดละผมก็เลยมีนโยบายที่บริษัทที่ว่าเอ้ยเข้าออกงานอย่างเงี้ยเข้าออกกี่โมงก็ได้
อืม
แล้วแต่แต่พยายามอยู่ให้ครบ ใช้คำว่าเคารพเพื่อนร่วมงาน วันหยุดผมก็มีนโยบายที่ฌั๊วกรุ๊ปว่าหยุดได้ unlimited หยุดกี่วันก็ได้แล้วแต่คุณเลย แต่ขอให้งานเสร็จ
อืม
ก็คือเอาความเป็นสตาร์ทอัพของฝรั่งมาผสมผสานกับความเป็นไทยให้ได้เยอะที่สุด
แล้ว goal ของเราในอนาคตเป็นยังไงมั่ง
Goal ในระยะ สาม ปี ห้า ปีหรือระยะยาวอ่ะก็คืออยากทำให้ฌั๊วกรุ๊ปอ่ะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ว่าคนรุ่นใหม่ในในภาคเหนือหรือในเชียงใหม่อ่ะเขาอยากแห่มาสมัคร เพราะสังเกตได้นะครับแพรว่าคนเก่งๆเชียงใหม่อย่างเงี้ยพอจบมาปุ๊บอยากไปไหนกรุงเทพหมดเลย
อืม
ผมก็คิดว่าเฮ้ยบางคนเชียงใหม่เราก็น่าอยู่นะ ทุกๆอย่างค่าครองชีพอะไรก็ไม่ได้สูงเท่าทำไมเราไม่มีบริษัทในเชียงใหม่ที่แบบทำให้คนรุ่นใหม่มันตื่นเต้นอยากมาทำงาน
อืม
ผมก็อยากให้เชียงใหม่อ่ะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ว่าคนรุ่นใหม่สนใจ หรือว่ามันดังสำหรับคนคนรุ่นใหม่
คำว่าเชียงใหม่เมืองปราบเซียนในความคิดของอิงอ่ะอิงรู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมมันการทำธุรกิจในเชียงใหม่นี่มันยากขนาดนั้นไหม
ผมว่ามันยากอยู่แล้วด้วยด้วยเชียงใหม่เป็นเมืองที่ใช้คำว่า spending power หรือว่ากำลังของการซื้อของคนน่ะค่อนข้างจะต่ำคุณจะเปิดอะไรขึ้นมาใหม่ๆอ่ะมันก็ค่อนข้างจะยากเพราะคนเขาไม่ค่อยใช้ตังค์กัน
อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นคำคมหน่อยก็คือว่าถ้าปราบเซียนอ่ะเราก็ต้องเป็นเซียนที่ปราบเซียนให้ได้สิ
อืมเออ
ใช่ไหมเราก็ต้องเก่งกว่าเซียนสิทำยังไงก็คือต้องมาเอ้ยเราดูปัญหา เราชำแหละปัญหาออกมาตรงไหนที่เราจี้ได้ก็จี้มีหลายธุรกิจมากที่ช่วงนี้ที่โผล่ขึ้นมาใหม่หลังโควิด
อืม
เขาก็ capture ได้หลายหลายปัจจัย ที่ว่าเฮ้ย ที่เขาบอกว่าอันนี้ทำไม่ได้แต่คุณลองทำแล้วยังคุณลอง redesign model แล้วยังคุณลองปรับกลยุทธ์หรือยัง
ก็เราก็ถามอะไรกันมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาแอบไปดูออฟฟิศอิงข้างในนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเนี่ยจะให้อิงทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงว่าถ้าอิงอ่ะอยากจะเหมือนแนะนำคนที่เขาเริ่มมาทำธุรกิจใหม่อ่ะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกหรือว่าอะไรก็ตามตามประสบการณ์ของอิงอ่ะ อิงคำแนะนำอะไรที่อิงอยากจะแนะนำ
อยากแนะนำว่า ลุยไปเลยลองไปก่อน
อืม
ไม่ต้องคิดว่าคุณไม่มีทุนคุณขาดนู่นคุณขาดนี่อย่าไปคิดถึงปัญหาคิดมองไปข้างหน้าไว้ก่อนครับ ใช่โอเคปัญหามันมีอยู่ละ มันต้องแก้มีช่วงนึงผมก็เจอปัญหาเดือนนี้จ่ายพนักงานยังไงไม่มีตังค์จ่ายเดี๋ยวมันก็มีคำตอบของมันมาเอง
เออ ก็ต้องลุยอะเนาะ
ก็ต้องลุยอ่ะต้องลุยอ่ะใช่ใช่
เออ โอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวลองเข้าไปในไปดูออฟฟิศอิงข้างในกัน
นี่นะครับพี่แพรออฟฟิศผม
บุกออฟฟิศอิง
บุกออฟฟิศ <laughs> ก็นี่ทุกคนก็จะทำงานประมาณนี้เนาะก็โต๊ะ
อ่า
ใช่อ่ะขึ้นมาข้างบนอันนี้ก็จะเป็น snack snack bar snack corner ก็มีเล็กๆน้อยๆใช่นี่ก็ whiteboard ไว้ planning อันนี้โต๊ะผมตรงนี้อันนี้ก็เป็นพีททำพวกบัญชีพวกวิเคราะห์พี่บิววันนี้ถ้าเห็นตรงตรง wall ตรงนี้เนาะก็จะใช้คำว่าเหมือนเป็น เป็น wall ของคำคมอย่างเงี้ยเอออันนี้ผมเขียนเองเลยอย่างเงี้ยผมเขียนเองอะไรที่คิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจก็มาแปะไว้แปะไว้แปะไว้ใช่
อ๋อ อืมเออก็ดูเป็นออฟฟิศแบบของคนรุ่นใหม่
ใช่ใช่ก็จะรกเล็กน้อยแต่ก็รกในทางที่ดีดีกว่าใช่ชิมเลยชิมเลยพี่แพรน่าจะเคยชิมหลายรอบแล้วแหละมั้ง
ชิมนะคะมะม่วง มะม่วงอบแห้งนี้เออ กินบ่อยมาก <laughs> เพราะอิงเอามาให้บ่อยมาก
ครับ
เอออร่อยอร่อยชอบ
ใช่ใช่ก็ก็เป็นตัวที่ทุกคนชื่นชอบมันจะมีความหวานที่กำลังพอดีตัวไม่หวานเกินไม่อันนี้เกิน
สั่งได้นะคะช่วง hard sale เปิดช่วง hard sale
ใช่ช่วง ช่วงช่วง hard sell อยู่ที่ After You ถ้าเชียงใหม่ After You วนัสนันหาได้ทุกที่
แล้วแพรกับน้องอิงก็ขอลาไปก่อนนะคะกับ อี พี แรกของเราสำหรับ อี พี หน้าเชียงใหม่เมืองปราบเซียนจะไปบุกออฟฟิศใครก็ขอติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย